ไอ้จี๊ด
เฮ้ย ใจดี
ฉันไม่รอให้แกรับสายแล้วนี่ จี๊ด มันหมดเวลาโศกเศร้าแล้วเปล่าวะ ชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อนะเว้ยแกต้องลุกขึ้นมาสู้ โอ้ยจี๊ดลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ จี๊ดฉันเห็นใจแกนะแต่ว่าแกเนี่ยต้องไม่ให้คุณดิ่งต้องตายเปล่า
แก ฉันไม่เห็นหนทางเลยอะ
ไออลิส ท้อง
ฮะ
และฉันมั่นใจด้วยนะ ว่ามันเนี่ยท้องกับพี่เทวันแน่ๆไม่รู้อ่ะแกต้องลุกไปลุยมันกับฉัน เข้าใจปะ คาดคั้นให้มันเนี่ยนะสารภาพให้ได้ ให้มันยอมรับออกมาให้ได้ เพราะว่านี่ คือวิธีสุดท้าย ที่แกจะใช้แฉความเลวพี่เทวัน อาจจะเอาผิดมันไม่ได้ทั้งหมดนะเว้ย แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนที่เคยคิดว่ามันเป็นคนดีเนี่ยรู้ธาตุแท้ของมัน มุ่งมั่นขึ้นมายัง ฉลาดจริงๆไว้เรา
ค่ะ ดิฉันจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยตามที่คุณสั่งค่ะ
ขอบใจนะ เออ ฉันลืมไป ว่าฉันยังพูดไม่หมดเลย
คะ
ฉันขอบใจสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมานะ โดยเฉพาะ เรื่องที่ต้องอดทนรับมือกับอารมณ์ของฉัน ฉัน ฉันขอโทษ ที่ฉันเคยทำร้ายแล้วก็คิดร้ายกับเธอ ยกโทษให้ฉันนะ
ดิฉันไม่เคยโกรธคุณเลยนะคะ
โกรธฉันได้นะ ฉันเข้าใจ แต่ว่า เธออย่าโกรธฉันนานนะ ฉันไม่สบายใจ
ไม่โกรธดีกว่าค่ะ เพราะดิฉันอยากเห็นคุณคุณเนี่ยมีความสุข
ฉันก็อยากมีความสุขนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันทุกข์เหลือเกิน เธอรู้เรื่องยายจีแล้วใช่ไหม
ค่ะ ให้เวลาคุณจี๊ดหน่อยนะคะ ดิฉันเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ย คุณจี๊ดจะกลับมาเป็นคุณจี๊ดคนเดิมแน่ๆค่ะ
ฮัลโหล แกอยู่ไหน
ฉันอยู่ออฟฟิศ แต่เท่าที่ฉันจำได้เนี่ย ฉันกับแก เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะ แกโทรมาทำไมคะ
ฮะงั้นแกจะรับสายฉันทำซากอะไรฮะ นี่เรามีเรื่องต้องคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแกรอเลยนะจะไปหา เคนะแค่เนี้ย มัน เอ้าไอ้จี๊ด จี๊ด ไปไหนอะจี๊ด
นายดิ่ง
จี๊ดจี๊ด จี๊ด เป็นไรวะแกหาอะไร
ใจดี
ฮะ
ฉันเห็นนายดิ่ง
ฮะ ดิ่งเหรอดิ่งดิ่งอะไรมากลางวันนี่แก ตาฝาดไปเองหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ตาฝาดฉันเห็นนายดิ่งจริงๆฉันเห็นจริงๆ
จี๊ดจี๊ดตั้งสติมองหน้าฉัน จี๊ด คุณดิ่งตายไปแล้วนะ
BUGABOO อินเตอร์